ค่ะ คุณทีน่าค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะคุณนาตาลี
สำหรับคลิปนี้นะคะ มาแล้วค่ะ คนที่ถามนะคะ เรื่อง Second Coming คืออะไรคะ แล้วมันหมายความว่ายังไง ใครจะมา ใครไม่มา เดี๋ยวขอแปลก่อนนะคะ Second Coming นะคะ คือถ้าแปลตายตัวเลยภาษาไทย Second ก็คือที่2 Coming ก็คือที่2อะไรจะมา บางคนยังไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อน จริงๆ แล้วเป็นศัพท์เฉพาะกันนะคะ ในกลุ่มของคุณคนที่ตื่นรู้เขาก็จะพูดถึงเรื่อง Second Coming แต่ว่าอยากให้คุณทีน่าซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Metaphysics นะคะ
ค่ะ
น่าจะอธิบายเรื่องนี้ได้ดีกว่าโค้ชแน่นอนค่ะ ก็เลยอยากให้คุณทีน่าน่ะมาอธิบายหน่อยว่า Second Coming คืออะไร แล้วใครจะกลับมา กลับมาทำอะไร กลับมาเพื่ออะไร แล้วมันมีความหมายกับพวกเราว่าอย่างไรคะ
โอเคค่ะคำถามอันนี้นะ Second Coming คนถามกันเยอะเลยนะคะ Second Coming เนี่ยก็มาจากChristian or Catholic religion นะคะใน Bible speak of Second Coming นะคะเขาจะ speak of Jesus a lot. Jesus ก็ represents first coming นะ First coming เนี่ยเป็นทางที่ว่าตอนแรกๆ original of the earth cycle นะคะและจะมีพวกแบบ religious leader แบบ Jesus หรือว่า Buddha Muhammad มากัน แล้วตอนนั้นก็เป็น cycle ถ้ามันตรงกับ planetary system cycle of a planet มันเป็น time ที่ว่าเป็น a beginning cycle of โหราศาสตร์อย่างเงี้ยเอางี้กันเป็นภาษาไทย เป็น Aries Aries เนี่ย represent individual เป็นตัวเป็นแค่ one นะคะ และตอนนั้นเนี่ยที่พวกผู้นำที่จะมาปลุกคนตื่นเนี่ยจะมาแค่คนเดียว คนเดียวก็คือหลัง Jesus ในทางคริสเตียนในทางไอ้ภาคแถวสมัยอยู่ทางปาเลสไตน์แล้วก็ทางอียิปต์ทาง Roman time แล้วก็บูดาก็มาทางนี้ทางเอเชีย และโมฮัมหมัดก็มาทางอีกด้านหนึ่งเมดิเตอร์เรเนียน แต่ตอนนี้เขาพูดถึง second coming หลายคนก็คิดว่า โอ้ Jesus จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ second coming เนี่ยคือทุกๆคน มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ second coming เนี่ยไม่ใช่ว่า individual ที่ว่าจะมา wake up people. Second coming คือเป็นทุกคน เพราะตอนนี้เป็น Aquarius cycle. Aquarius represents นะหมายถึง group, large group community เพราะฉะนั้นน่ะทุกๆคนจะต้อง wake up และจะเป็น large group ทั่วโลกเลย ที่จะ wake up แล้วมารวมกัน as one นี่แหละทุกคนก็คือ second coming นะคะ แล้วพอทุกคนเนี่ย wake up ทุกคน become ascended master เหมือนพระพุทธเจ้าหรือเหมือน Jesus
อื
Therefore,
ม
this is global.
นั่นคือความหมาย อื
Yes,
ม
that's the second time, and that's the end of the cycle of the earth. มันจะ match all astrological events แล้วก็ Mayan calendar นะคะ แต่คนเข้าใจนึกว่าเป็นวัน
อืม
Beginning of the cycle of earth is one ทุกคนจะมาเป็นวัน แต่สมัยก่อนตอนนั้นน่ะ มันเป็น energy ที่เกี่ยว beginning one แล้วก็พวก leader เนี่ย หลายคนจะไม่เชื่อไม่เข้าใจทางนี้ energy ตอนนั้นยังไม่ใช่เป็น enlightenment time เพราะฉะนั้นน่ะ only a few spiritual leader เนี่ยมากัน แต่จะไม่ปลุกทุกคนตื่นใช่ไหมมันก็จะผ่านสมัย Roman time, Dark Ages dominant by masculine energy ตอนนี้ energy feminine energy มาทางนี้ ตอนนี้เป็น Aquarius age. Aquarius again represents group global เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเกี่ยวกับตัวเองละ everything เกี่ยวกับ global community ลูกดูเสร็จคุณนาตาลีทุกอย่างเนี่ย global หมด even internet YouTube ที่เราทำอยู่
อืม
ไม่ใช่คนเดียวทำได้ Everybody's become one.
จริง
Everybody wake up, become ascended master นะคะ
อืม
And when ascended master become one, that's a real enlightenment นะคะ นั่นแหละคือเป็น second coming คือทุกๆคนนะคะ แล้วตอนนี้คนเริ่ม wake up กันเยอะแล้วเนี่ยนะคะ
อื ม
มันไม่เกี่ยวกับ I am anymore มันเกี่ยวกับ we are
อืม
we are the second coming นะคะ
งั้น
แล้วก็จะมี religious leader บางคนก็จะแปลตามที่ทีน่าพูดเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เป็นการที่ทีน่าเข้าใจเองจากข้างในของเราถ้าคนไม่
ค่ะ
agree ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่คน แต่อันนี้เป็นการที่ว่าเป็น information ที่ทีน่า get from my own connection นะคะเขาก็บอก no, it's not about
จ ริงๆแล้วความหมายดี
ค่ะ
Make sense
เพราะ ทุกคนต้องรู้ว่า
Make sense อย่างมากเลยน่ะค่ะ
God and Goddess ว่าเป็น ascended master. That's why ascension called ascension. And now look at energy is not one ไม่เกี่ยวกับคนคนเดียว Now is oneness, the whole global.
อะ
Aquarius is global.
อา
Everything is all global.
โอเค
Everything is everyone contribute to เหมือนกับ fragment. Everyone นี่เป็น fragment of each other too, as oneness. Make sense ไหมคะอือฮึ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะย้อนสรุปให้นะสำหรับบางคนอาจจะแบบยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณทีน่าบอกว่าโค้ชเข้าใจถูกไหมคะ ถ้าย้อนกลับไป First Coming ก็คือ ครั้งแรกเนาะ <chuckles> ถ้าแปลภาษาไทยจะเรียกว่ายังไง
ใช่ค่ะ เป็น original time เลยค่ะ original time นะแล้ว also influenced by planet
อา ครั้ง ค่ะ
Aries or Aries cycle. Aries cycle นี่ is me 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 is about me one I am one คนเดียว individualize
ที่ ที่ first ที่บอกว่า first coming ที่คุณทีน่ายกตัวอย่างก็คือผู้นำทางด้านจิตวิญญาณใช่ไหมคะ spiritual leader
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น
ทางศาสนาทุกศาสนาใช่
Jesus พระเยซูทั้งพระพุทธเจ้าหรือใครก็ตามที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณที่ลงมาในสมัยนู้นก็คือ first coming
Yes ค่ะ
นั่นคือที่เราอ้างอิงแบบนั้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอ second coming อะหลายๆคนก็คิดว่าอุ๊ยJesus
ใช่ค่ะ
จะกลับมาอีกแล้วพระพุทธเจ้าจะกลับมาอีกแล้วหรือใครที่เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณก็โอ้โฮจะกลับมาอีกแล้วแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่เราก็รอคอยกันวันนั้นแต่จริงๆแล้วอะในความหมายที่คุณทีน่ากำลังจะสื่อก็คือบอกว่าคือพวกเราทุกคนน่ะเป็นพระเจ้าเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นพุทธะเป็นเหมือน
อือฮึ Yes.
Jesus คือทุกคนเป็นแบบนั้นคือ Second Coming คือพวกเราทั้งหมดเลยมีพลังงานแบบนั้นกันหมดเลย
Exactly พวกเราทุกคนเป็นธรรมกันหมด อยู่ข้างในหมด มันไม่ใช่อยู่ทางศาสนาอยู่ทางวัด Everything was created to cause separation เกี่ยวกับตัวเราไง และให้เราเนี่ยออกจากร่างกายของเรา
อืม
ออกจากข้างในของเรา แต่ตอนนี้คนเนี่ยจะ walk away from a lot of status quo ใช่ไหมคะ แบบ tradition แล้วจะเริ่มแบบ
ค่ะ
question a lot โดยเฉพาะหลายอย่าง ทำไมหลายคนน่ะ study a lot of religion แต่ยังไม่ happy ไม่ truly truly connect แล้วก็จะโฟกัสกับข้างนอกหมด
อืม เดี๋ยวตรงนี้แปลให้ฟัง
แต่พอตอนเนี้ย
<chuckles>
yeah ตอนนี้คนเริ่มแบบ come inside connect to your own higher mind ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เริ่ม wake up เริ่ม question แทนที่จะตามทุกอย่าง ตามข่าวตามคนพูด คุณเริ่มแบบ เอ๊ะ เข้าข้างใน this makes sense this doesn't make sense คุณ connect ข้างบน แล้วพอตอนนี้ veil มันเริ่ม lift เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถ access download กันได้หมด เพียงแต่เชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้น หรือว่าฟังเท่านั้นเอง เหมือนกับคุณมีความฝันแล้วเข้ามาหาคนเนี้ยใช่ไหม เขาเข้ามา connect กับคุณ
อืมค่ะ
you need to do this you need to open up you need to write book
แต่เราก็ไม่เชื่อ <chuckles> ไม่มั่นใจ
yes เพราะคุณหลาย
เออ
คนจะเป็นอย่างนี้ไม่เชื่อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนจะเริ่มเชื่อกัน
ค่ะ
เพราะเราเริ่ม connect กัน และการที่เราจะปลุกกันตื่นก็คือการ
อืม
connection through all this global connection เห็นไหมตอนนี้มี YouTube มี social media ที่ว่าเป็น global สมัยก่อนจะไม่มีใครรู้เลย แต่ตอนนี้
ใช่ๆ อือ
everything ทุกคน
อืม
contribute to shifting waking everybody else including ourselves.
แล้วมัน become
คือ Second Coming เนี่ย
any light.
อืม
It's all of us. It's everyone.
ก็คือเราทุกคน คือกำลังจะตื่นรู้กัน
Yes.
แล้วก็จะเป็นเหมือน
Exactly ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะทีเนี้ย
เป็นไฟดวงเล็กๆๆๆๆกลายเป็นดวง
energy ของเราก็จะเหมือน
Yes เป็น the second time the largest light ever แล้วก็ connect to the creator, connect to the mainframe, main computer นะคะเพราะทุกคนเนี่ย contribute, yeah เพราะว่าอันนี้ different time and different แต่ว่าคนแปลเนี่ยยึดถือเป็นคนนะคะ เพราะทุกคนก็คือ Jesus ทุกคนก็คือ Buddha ทุกคนก็คือ Muhammad หมด
ค่ะ
has everything that เป็นเท่านั้น
คือ ที่คุณทีน่ากำลังจะพูดก็คือเราทุกคนก็ เมื่อกี้ใช่ไหมคุณทีน่าพูดก็คือเราทุกคนก็คือพระเจ้าแล้วก็คุณก็คือ Jesus เราทุกคนก็คือพระพุทธเจ้าคือเราเป็นแบบนั้นได้หมดเลยคือเราทุกคนถ้าเราตื่นรู้ตรงนี้นี่คือการ
Exactly.
Second Coming ก็คือการกลับมาครั้งที่2ก็คือเราทุกคน จะมีพลังงานแบบนั้น
Yep.
กันได้หมดเลย
ใช่ค่ะคน
แล้วพวกเราตื่นตรงนี้โอ้โฮจริงๆแล้วความหมายตรงนี้มันลึกซึ้งมากเลยนะเนี่ย
Yep.
เพราะว่าบางคนรอเวลา
Yeah.
Second Coming เมื่อไหร่จะมาถึงอีกกี่ปี10ปี100 ปีอะไร
เพราะเราถูก
<chuckles>
เพราะว่าเขา change everything นะคะสมัยก่อนทำให้คนเนี่ย just wait for the outside แต่จริงๆแล้วเนี่ย it's within, because everybody has that within inside ของทุกคนนะคะ และทำให้เราเนี่ยไม่ remember who we are ใช่ไหมคะ เราไปเที่ยวแบบโฟกัสข้างนอกเนี้ย ใช่ไหมทำให้เราเป็นไม่เป็นตัวตัวเอง พอเราเริ่มมา embrace your own power, empower yourself, it's like a self empowerment เพราะ Jesus ก็คือเป็น politician เหมือนกันสมัยก่อนนั้น เขาเห็น a lot of things that didn't make sense เหมือนสมัยตอนนี้ ทุกอย่างทุกอย่างสมัยก่อนนั้นเป็นกระจกตอนนี้หมดเลย นะคะ แล้วทำไมเขาถึงถูก ฆ่า get rid of เพราะเขา trying to wake up people แต่สมัยก่อนคนยัง
อืมใช่
ไม่มี conscious อยู่ แต่ตอนนี้แทนที่เป็นเขาคนเดียวเป็นทุกคนละ ทุกคนน่ะ ดูกระจกสิเขาเห็นทุกอย่างเกี่ยวกับ politics ทาง Roman ทาง Egypt ไม่แฟร์เลยกับคน เขาก็พยายาม wake up people แต่ก็ตอนนั้นเป็นเขา
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็น everybody, every get on YouTube, every get something เห็นไหมนาตาลี yeah.
เนาะ มันเชื่อมโยงเหมือนกันน่ะ มันเชื่อมโยงหากันหมดเลยอะ
Exactly. เชื่อมโยงเพราะเขาเห็นunfairness of politics สังเกตดูที่ว่าคนที่ get rid of him ก็เป็น politician กันและพวกที่ว่ามี power เป็นกระจกตอนนี้หมดเลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นกระจกตอนนี้หมดสมัยตอนนั้นกลับมานะคะ แต่ตอนนี้ it's different ก็คือ now ทุกๆคน ทุกๆคนเนี่ย เป็นกระจกของJesus และเป็นกระจกของ Buddha ที่ว่าต้อง enlight ตัวเองเปิดแสงไฟ enlightenment ข้างใน enlight เปิดไฟข้างในนะคะคำก็บอกอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เคารพเลย
อืม เข้าใจค่ะ
that's because
ใช่ๆ
เขาเป็น energy เขาเป็น energy เขาแค่เข้ามาใช้ร่าง พระพุทธเจ้ายังพูดเลยใช้ vehicle ร่างเห็นไหม ทุกๆคนเนี่ย
เข้าใจ
enlightenment กันหมด yeah แล้วมันก็เป็น energy of now that this is a cycle of Aquarius ถ้าคนเข้าใจทางโหราศาสตร์ match exactly exact frequency คลื่นเดียวกัน ที่ว่าเป็น global community tribal. It's not about one now, it's about all. Everything's about all and everything's about all technology one has come. ทำไมตอนนี้เราสามารถที่ connect globally ได้ก็ทางเนี้ยเห็นไหม all this Aquarius energy หมดเลยค่ะ ที่ว่าเปิดประตูให้เราหมด
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ หวังว่า ผู้ฟังคงเข้าใจนะคะนะคะหวังว่าผู้ฟังคงเข้าใจค่ะ
Make sense มาก เข้าใจค่ะ บางคนก็อาจจะ คัดค้านหรือว่า Anti ไม่เห็นด้วยเพราะว่าหลายๆคนยังติดเรื่องตรงที่ว่าเฮ้ย อันนี้คำถามนี้นะคะคอมเมนต์นี้โคชได้มาเยอะเลยค่ะคือพระเจ้าพระพุทธเจ้า
คือ
องค์เดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าท่านเดียวที่รู้ทุกอย่างไม่มีใครรู้ดีกว่าพระพุทธเจ้า ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราติดใช่ไหมคะไม่มี Second Coming สักทีเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณทีน่ากำลังจะสื่อก็คือเราทุกคนทำแบบพระพุทธเจ้าได้
ใช่ค่ะ
เป็นแบบพระพุทธเจ้าได้ก็คือเรา
อือฮึ ใช่
สามารถที่จะตื่นรู้เราทุกคน คือ
เราทุกคนเป็น energy ของเขาหมด the same energy เราทุกคนเป็น energy ของ Jesus หมด เป็น energy ของพระพุทธเจ้าหมด โมฮัมหมัดกวนยินหมด We all have that archetype fragment นะคะ
ค่ะ
และ มันเป็นการที่ว่าไม่ใช่ว่าเราไอ้นั่น
ไม่ใช่เราไม่เคารพ แต่ ว่า
No, no, not at all. เขามาจากตรงนั้นเขาก็สอนทางที่เขา สอนแล้วเขาก็ leave something like big legacy behind ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย สอนทุกคนทุกศาสนาจะดูเด็กเขาจะสอนให้ทุกคนเข้าตัวเอง แต่ศาสนาเนี่ยถูกเปลี่ยนหมด เปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่
ทำให้คนเนี่ยดูสังเกตดูแต่คนจะทะเลาะกันก็เรื่องทางนี้กันหมด
อืมใช่
แล้วก็ separation เพราะมัน
แล้ว
change information นะคะ ถ้าเราไม่กล้า speak up เนี่ยคุณนาตาลีบางทีบางคนเขาก็รู้สึกเหมือนกันเขาก็ต้อง
ค่ะ
need some confirmation ตอนนี้พอเรามาเริ่มดาวน์โหลดกันพวกเนี้ย เพราะว่ามัน veil มันเปิดไง เราก็เข้าใจทีน่าไม่ expect ให้ทุกคนเชื่อ คุณใช้ discernment ใช้ จะบอกเลยเราแชร์สิ่งที่เรารู้ แต่ให้คุณเนี่ยใช้ your own discernment ถ้าไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไร คุณก็ต้อง
ค่ะ
walk on your own path
เรา
ที่ว่าคุณ understand
ไม่ได้มาหมิ่นประมาทไม่ได้มาดูถูกอะไรเลย
no
ค่ะ
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่
สิ่งที่คุณทีน่ากำลังจะพูด
เราแค่เป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับสมัยก่อนเวลาพระพุทธเจ้าพูดหรือว่า Jesus พูดอะไรเขาก็โดนหมิ่นหมด เขาก็โดนแบบ
<chuckles> ใช่
ใช่ไหม same thing
จริงๆ
ใช่เขาแพร่ศาสนาเขาเขายังโดนแบบคน attack กันทั้งนั้นเลยใช่ไหมเพราะคนไม่เชื่อไม่จริง same thing เป็นกระจกตอนนี้เลยค่ะ same thing นะคะ
อืมจริงเนาะ
เพราะฉะนั้นอ่ะ ให้เขาทุกคนใช้ความคิดของเขาเองเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรก็ฟังไปเถอะ นะและอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนเพราะทีน่าก็เคยผ่านมาทางนี้เหมือนกันไม่เชื่อหลายอย่าง แล้วก็เรารับฟังเรารับฟังเป็นคนที่รับฟัง แต่ใจว่าไม่เชื่อแต่ว่าพออีก10 ปีผ่านไป โอเคความคิดเปลี่ยนละเพราะว่าเราเปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนแต่เป็นเพราะเราเคยได้ฟัง ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นอีก แต่ถ้าเกิดเราปิดประตูไม่ฟังเลย เราก็อาจจะแบบ ไม่ตื่นหรือตาบอดก็ได้ เราอาจจะไม่ใช่ถูกหมดทุกอย่างเลยก็ได้ใช่ไหมคะคุณนาตรีแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ทีน่าว่าถูกไม่ถูก you agree ไม่ agree listen ถ้ามันไม่ตรงกับคุณคุณก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องมานั่งโกรธหรืออะไร because every has opinion ทุกคนน่ะ น่าจะ be able to share what they experience เพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีหลายด้านหมด เหมือนรสอาหารน่ะคุณจะชอบอะไรอ่ะเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ experience try different thing แล้วอันไหนมัน resonate กับคุณล่ะคุณก็เก็บอันนั้นอันไหนไม่ resonate คุณก็ throw it away that's it แต่สำหรับคน resonate might be something that we can share นะคะแต่จะอันที่น่าจะพูดเลย
ค่ะ
as long as we share something นะคุณนาตาลี แล้วปรับให้ชีวิตคนเนี่ยมีใจ positive แล้วปรับให้ทุกคนเนี่ยมีจิตดีขึ้น แล้วปรับให้ทุกคนเนี่ย grow แล้วก็ happier in their life ทีน่าว่าเราทำถูกแล้ว So it's not about having
ก็ เห็นด้วย
to ไม่เกี่ยวกับว่าต้องมาขัดกันหรือไม่ agree it's เกี่ยวกับคุณเนี่ย raise energy ที่ว่า ปรับให้ทุกคนเนี่ยลด ego ลง ปรับให้ทุกคนเริ่มเข้าใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้น and do things that you love to do. That's it. Share stuff. เพราะอันนี้มัน politics and religion you can never talk
ใช่
agree totally นะคะ อันนี้คุณไม่สามารถที่จะ agree เลยตั้งแต่หลายแล้วจะมีผู้ใหญ่พูด อย่าพูดเกี่ยวกับ politics อย่าพูดเกี่ยวกับ religious because มัน always gonna be สองด้าน and this is the law of duality in มิติสามนี้ คือเป็น duality ที่ว่า opposite yin and yang opposite always gonna have an opposite opinion จะไม่ agree กัน
ต้องมีคนเริ่มอะ <chuckles>
Yeah, but it becomes a debate มาเป็น debate แล้วเป็น debate มันอาจจะ bring a lot of growth, a lot of growth. I mean, different opinions can bring a lot of growth แต่ถ้าเกิดไม่มีการพูดมันก็ไม่มี growth กันทั้งนั้นเลย ใช่ไหมคะ
เราก็ หวังว่าสักวันใช่ไหมคะคนเหล่านั้นก็จะรู้จักพลังในตัวเองรู้จัก
พลัง
intuition คือใช่ไหม
Yes.
พลังรู้จักความ คือโคชก็เห็นด้วยนะคะว่าเราสามารถทุกคนที่สามารถคือพระพุทธเจ้าตามที่โคชเข้าใจพระพุทธเจ้าก็มาสอนให้บอกแล้วว่าทุกคนเป็นอย่างพระพุทธเจ้าได้ ถูกไหมคะเพียงแต่ว่าใช้ภาษาต่างกันในยุคนั้นใช่ไหมคะคนตอนนั้นfrequency
ใช่ ใช่ท่านพูดเลย
ของเขา ในยุคนั้นน่ะมันก็ยังไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้
ใช่ค่ะ
คนพร้อมแล้วยุคนั้นคนไม่พร้อมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ consciousness ยังไม่พร้อมตอนนั้น ตอนนี้เป็นตอนที่ consciousness เนี่ยเปิด เพราะว่า
งั้น
energy ของ planet travel closer to the sun, the central sun และอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าคุณต้องไปคิดกันเอง
ค่ะ
ตัดสินใจกันเอง เราก็แค่มาเป็น messenger นะ
ใช่พวก เราโชคดีเนาะ
messenger sometimes get killed <laughs>
พวกเราโชคดีที่เกิดมาในยุคนี้ใช่ไหมคะเป็น
เราโชคดีมากเลยนะคะ เพราะตอนนี้หลาย soul เลยต้องการจะมาเกิดตอนนี้นะคะเพราะว่ามัน help the evolution of their soul to grow มากขึ้น เรามานี่เพื่อมา experience as well นะคะ มาประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถึงว่าถ้าเขามาฟังคุณเนี่ย their soul spirit ของเขาก็ไกด์เขามาฟังนั่นแล้วล่ะ
คนที่ฟังอยู่ณตอนนี้จนถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็ตื่นระดับหนึ่งโอ้โฮตื่นมากแล้ว
เขาก็ตื่นอีกแบบหนึ่งแล้วค่ะ ใช่ เขาถึงมานั่งฟัง แต่ brain น่ะ mind เนี่ยจะ agree หรือไม่ agree เนี่ยมันมาจาก ego เขาในมิติ 3 เท่านั้นเองนะคะ
จริงจริงเห็นด้วยอะ
แล้วทีน่าจะไม่บอกว่าเออเราจะถูกหมด 100% it's just what we share at the moment แล้วถ้าเกิดคุณมาทางนี้อย่างที่คุณนาตาลีพูดเกี่ยวกับพลังอ่ะมันเป็นพลังที่ว่าสวยงามนะคุณ คือเขาจะมี intuition มากขึ้น เขาจะมีแบบอะไรที่ว่าที่น่าจะบอกเลยว่ามัน magical เหมือนที่คุณนาลี experience ตอนนี้เห็นไหมฝันเสร็จแล้วอยู่ดีอุ๊บอุ๊บมันแบบอยู่มันดาวน์โหลดอะไร light bulb ขึ้นมาเลยอุ้ยตายละไอเราทำงานนี้ตายมันตอบคำถามเราเองเลยนะอย่างเงี้ยใช่ไหม meant to be ครับคุณนาตาลีจะมี subject อะไรได้หลาย subject เลยที่จะพูด แต่ว่ามาพูดอันแรก
ทำไมต้องเรื่องนี้
ใช่
<chuckles>
เราไม่เคยมาพูดเรื่องนี้เลยนะ ว่าจะพูดคำนี้ใช่ไหมแล้วอยู่ดี
จริงๆแล้วมีคนถามเยอะมากๆเลยนะพอสะดุดตาเรื่องนี้เรื่องหลายมิตินี่ก็แบบเฮ้ยมันหยิบตรงนี้มาปุ๊บเลยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
เพราะนั่นเขา Esther definitely Esther all influence that ให้คุณเนี่ย recognize part of you, one of your fragment เท่านั้นเอง
<chuckles>
But this is why ทีน่าบอกไงว่า
โอเค
พอคุณมาเดินทางนี้อะเปิดทางนี้มัน magical it's magical อันเนี้ย you คุณจะคงแบบ get aha moment
อะฮะ
ประจำ
อะฮะแล้ว <chuckles>
ใช่ไหม Yeah ก็ทีน่า experience a lot partner ทีน่าก็ experience a lot อาจารย์ Grace นักเรียนเราก็ experience a lot now พอเขาเริ่ม ทีน่าไม่ได้พูดแบบออกมาโม้ แต่ว่า this is real, this is what ทุกคนมนุษย์ทุกคนต้องมีประสบการณ์ทางนี้ คือพอ connect กับตัวเองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมี a lot of magic ที่เกิดขึ้น แบบ
ใช่ๆ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันแบบ normal สำหรับเราแต่เราถูกปิดมาแล้วไงคุณ
เนาะ อืม
ใช่ไหม
เนาะอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์เนาะเนาะคุณทีน่าเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วมันสนุกอะ
ใช่
โอเคค่ะคุณทีน่าคะ
สนุกมากๆเลยค่ะแล้วมัน ค่ะ
โอ้วันนี้สนุกมากแล้วก็ได้อะไรอีกหลายๆอย่างเลย เดี๋ยวต้องมาอีกรอบแน่ๆเลยมั้งคะเนี่ย <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะก็สำหรับคนที่ชมอยู่นะคะถึงตรงนี้แล้วนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าคุณคิดอย่างไรเนาะ เรามาไม่ได้ให้คุณมาเห็นด้วยทุกอย่างนะคะ ก็แต่กลับเอาไปคิดตั้งคำถามเนาะต้องตั้งคำถามว่าทำไมใช่ไหมคะโอเคค่ะ
อะไรทำให้เราคิดว่าเหมือนเป็นการออกกำลังกายสมองไงจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ถ้าคุณไม่ agree ก็เก็บเอาไว้ก่อนเก็บใส่กระเป๋าเอาไว้ก่อน และอนาคตมันอาจจะขึ้นเพราะว่าการที่คุณมาฟังอันเนี้ยมันไม่ใช่ accident และคุณอาจจะไม่เชื่อตอนนี้แต่ว่า
ใช่
who knows
ค่ะ
เวลามันเริ่มเปลี่ยน energy shifting มันจะเร็วมาก คุณอาจจะ begin to search research ขึ้นมาหลายคนจะทำกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากติดตามคุณทีน่าต่อตอนนี้ติดตามทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะได้ค่ะ
มี YouTube นะคะมี YouTube ตามช่องนี้นะคะค่ะเดี๋ยวดูรูปขึ้นมาให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวดูนะคะแล้วก็
นี่จะให้คุณ ค่ะ
ทางไหนอีกคะมี Facebook ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี Facebook ค่ะ และทีน่าจะแชร์ว่าทีน่าก็ตั้งโรงเรียนมากับอาจารย์ Grace Partner ของทีน่าค่ะคือเรียกว่า CMUL Center of Metaphysics and Ultimate of Light นะคะเราก็สอนให้นักเรียนเนี่ย connect กับ higher self ของเขาให้เขาเนี่ย activate intuition ของเขาทีน่าก็มีลิงก์ให้คุณนาตาลีเนี่ยนะคะคือCMUL page Facebook page แล้วก็
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูลิงก์
เราก็มีโซเชียลมีเดียค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวดูลิงก์ตามนี้เลยนะคะ
ได้เลย
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณทีน่าค่ะแล้วมาใหม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนาตาลีมากๆค่ะค่ะขอบคุณนาตาลีมากๆแล้วขอบคุณทุกคนเลยค่ะค่ะ
ค่ะสวัส ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ